限りない夢を金魚に散りばめた。手を伸ばした空、誰よりも遠く。
ข้าคือขุนนางชั่วแห่งอาณาจักรดวงดาวเล่ม1ตอนที่12สมบัติ
สายหนังสายซีรีส์ฟังทางนี้อยากดู Netflix แบบภาพคมชัดระดับ 4K บนทุกอุปกรณ์ ร้านเรามีให้เลือกครบ ทั้งโปรรายวัน โปรรายเดือน และที่พิเศษสุดๆ โปรหัวบ้านถาวร จ่ายเพียงครั้งเดียวในราคาสุดคุ้ม เป็นเจ้าของจอถาวรไปได้เลย และที่สำคัญที่สุดไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหา เพราะเรามีแอดมินคอยดูแลคุณ ตลอดอายุการใช้งาน ไม่ต้องลังเลแล้ว ความบันเทิงระดับพรีเมียมรอคุณอยู่ สแกน QR Code ที่หน้าจอ หรือทักแชทเข้ามาได้เลยครับ แอดมินรอตอบอยู่นะครับ
พวกโจรสลัดถูกพวกเหลี่ยมบุกขึ้นยานต่างหนีอยู่ในยานกันอุตลุดพวกอัศวินโจรสลัดมีต่อต้านอยู่บ้างแต่ส่วนมากก็ถูกทหารล้อมและจัดการไปเรื่อยๆพอถูกทหารที่ได้รับการฝึกเข้าล้อมพวกอัศวินเองก็ไม่สามารถต่อกรได้เดิมทีพวกอัศวินโจรสลัดที่เก่งๆก็ออกรบไปหมดแล้วที่เหลืออยู่คือพวกที่อิดออดไม่อยากออกรบความสามารถก็ไม่มีพอโดนเหล่าทหารที่ฝึกมาล้อมเข้าไม่ทันไรก็ถูกจัดการวินัยของทหารคุณภาพของอุปกรณ์กองทัพส่วนตัวของตระกูลบันฟินนั้นดูราวกับเป็นทัพของทางการก็มิปานชายที่เป็นรองหัวหน้าวิ่งหนีอยู่ในยานพางกลดาว่าไอ้เวรโกอักหนีไปคนเดียวซะงั้นโกอักได้หลบหนีไปให้พวกตนเป็นคู่มือกับหน่วยรบภาคพื้นดินศัตรูแล้วหายหัวไปไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไรรองหัวหน้าก็หนีออกจากสะพานเรือคิดหาวิธีรอดจากสถานการณ์นี้เขาหยุดหลบมุมตรงซอกเงาข้าวของเพื่อตรวจดูสถานการณ์ภายในยานด้วยอุปกรณ์พกพาไม่ได้การโดนบุตรขยี้ขนาดนี้ทั้งหมดไม่มีที่ให้หนีแล้วโถ่เว้ยต้องสิ้นท่าในที่แบบนี้หรอรองหัวหน้าพึมพำเช่นนั้นรองหัวหน้าสุดนั่งอย่างหวาดกลัวเช่นนั้นก็โดนกองพลศัตรูที่มีอัศวินถือคาตนะคอยสั่งการพบเข้าจนได้พยายามจะหนีแต่หนีไปไหนก็มีแต่ศัตรูรองหัวหน้าชูมือขึ้นสองข้างทำท่ายอมจำนนละรอก่อนสิช่วยฟังที่ฉันพูดหน่อยเถอะรองหัวหน้ากล่าวเช่นนั้นอัศวินร่างเล็กผู้พาดคาตนะไว้บนไหล่หยุดยืนจะยอมฟังที่พูดกระมังจึงออกคำสั่งว่าอย่ายิงให้พวกลูกน้องฟังจากเสียงดูเหมือนจะเป็นอัศวินหนุ่มได้โอกาสละตรงนี้จะต้องร้องห่มร้องไห้ยังไงก็ช่างเอาเป็นว่าต้องรอดไว้ก่อนรองหัวหน้ากำลังคิดเช่นนั้นฉันแค่ถูกโกอักมันหลอกใช้น่ะขอละช่วยปล่อยไปทีเถอะรองหัวหน้ากล่าวเช่นนั้นอัศวินสวมหมวกครอบอยู่จึงมองไม่เห็นสีหน้าใช่ฉันรู้ว่าสมบัติอยู่ไหนถึงเปิดกุญแจให้ไม่ได้ แต่จะบอกที่อยู่ให้ เพราะงั้นช่วยปล่อยฉันไปทีนะ เอาตามนี้นะรองหัวหน้ากล่าวเช่นนั้นรองหัวหน้าหมอบกราบอัศวินไม่พูดอะไร แต่ลูกน้องของอัศวินยกอุปกรณ์พกพาขึ้นและรายงานเลียมว่าท่านเลียมชายคนนี้ดูเหมือนจะทำหน้าที่เป็นรองหัวหน้าในกองโจรสลัดโกอักครับไม่มีทางที่ผู้บริหารจะถูกหลอกใช้ได้หรอกครับอัศวินกล่าวเช่นนั้นเมื่อได้ยินว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าชื่อเลียมรองหัวหน้าก็เงยหน้าขึ้นแล้วกล่าวว่าเลียมแกไม่สิท่านเองเหรอครับเห็นแวบแรกก็สัมผัสได้ถึงลักษณะของราชาแล้วครับเอาอย่างนี้ไหมครับไม่จ้างผมหรอครับถ้าจ้างผมที่เคยดูแลกองโจรสลัดโกอักแห่งนี้จะต้องเป็นกำลังให้ท่านได้รองหัวหน้าโจรสลัดกล่าวเช่นนั้นอยู่ๆทัศนวิสัยก็เปลี่ยนไปร่างกายไม่ขยับทั้งที่เป็นอย่างนั้นแต่ทัศนวิสัยกลับเปลี่ยนไปจนลายตากลางความไร้แรงโน้มถ่วงมองเห็นร่างกายของตัวเองเป็นร่างกายของตัวเองที่ถูกสะบั้นคอขาดและแล้วสติของรองหัวหน้าขาดลงที่ตรงนั้นเพราะคมดาบของเหลี่ยมและคนนำทางซึ่งมองดูสนามรบก็กำลังอ้ำอึ้งยืนอยู่บนห้วงอวกาศบนยานโจรสลัดที่ถูกทำลายเป็นไปไม่ได้อะไรกันอะไรกันไอ้ความแข็งแกร่งนั่นคนนำทางพึมพำเช่นนั้นคนนำทางกำลังสับสนกับความแข็งแกร่งของเหลี่ยมสำนักดาบที่ชื่อว่าสำนักอิเซนไม่มีตัวตนอยู่ในโลกนี้เดิมทีมันคือคำโกหกของยาชูชิเหลี่ยมกับสร้างมันขึ้นมาได้ต่อให้มีพรสวรรค์แต่ไอ้ความแข็งแกร่งนั่นมันหมายความว่ายังไงชายคนนั้นสอนอะไรลงไปเนี่ยคนนำทางพึมพำเช่นนั้นระหว่างที่ตนไม่ได้ดูอยู่กับแก่งขึ้นจนเกินคาดไว้ไปไกลเป็นสถานการณ์ที่ปกติจะต้องพ่ายแพ้ไปแล้วไม่คิดเลยว่าเลียมจะแก่งถึงขนาดนี้คนนำทางยกมือสองข้างขึ้นกุมศีรษะเจ็บ อึดอัดหน้าอกโถ่เว้ยคนนำทางพึมพำเช่นนั้นความรู้สึกซาบซึ้งอันน่ารังเกียจของเลียมถูกถ่ายทอดมาหาความรู้สึกซึ่งไร้ที่เชื่อมั่นในคนนำทางทำเอาคลื่นไส้ไม่หยุดเป็นอย่างนี้แล้วจะต้องสนอะไรอีกโกอักกับผมจะมอบอำนาจพิเศษให้แกเองคนนำทางพึมพำพอสะบัดแขนก็เกิดควันสีดำขึ้นถึงจะขัดต่อธรรมเนียมของกับผมแต่ก็ช่วยไม่ได้ครับมันความผิดของคุณนะครับคุณเลียมให้ตายเจอเรื่องแย่ๆสะได้นะครับคนนำทางพึมพำเข้าไปยุ่มย่ามกับเขาเองแท้ๆแต่พูดจาร้ายกาจน่าดูโกอักซ่อนตัวอยู่ในยานกำลังกุมกล่องแปรธาตุด้วยมือทั้งสองข้างที่สั่นละลิกเสียงที่ได้ยินมีแต่เสียงกรีดร้องของพรรคพวกทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกรีดร้องก็จะสั่นเป็นเจ้าเข้าไม่เอาไม่อยากตายไม่อยากตายไม่อยากตาย ฉันไม่อยากตายในที่แบบนี้โกอักกำลังคิดเช่นนั้นและหวาดกลัวอย่างสุดขีดหัวหน้ากองโจรสลัดที่ออกอาละวาดไปทั่วจนถึงบัดนี้กับกำลังร้องไห้ตัวสั่นกอดเข่าขดร่างอันใหญ่โตสั่นเทาจนเริ่มกระทั่งกัดเล็บหัวแม่มือเดิมทีความแข็งแกร่งของโกอักอยู่ที่แหล่งเงินทุนอันมากล้นที่ใช้กล่องแปรธาตุสร้างขึ้นแม้จะแข็งแรงนิดหน่อยแต่ก็ไม่ใช่อัศวินหากโดนทหารติดอาวุธเจอตัวก็ถูกฆ่าได้ง่ายๆไปขอร้องชีวิตดีไหม ไม่ได้สิโดนรวบตัวส่งเพื่อเอารางวัลนำจับเข้าแน่อะใช่แล้วถ้าใช้เจ้านี่โกอักคิดเช่นนั้นกล่องแปรธาตุถ้าใช้เจ้านี่ดีๆโกอักคงได้รับความมั่งคั่งอันมหาศาลไม่ต้องเป็นโจรสลัดก็ได้ทั้งที่เป็นอย่างนั้นแต่กับอาละวาดตามใจชอบเสียจนตกสู่สถานการณ์เช่นนี้กรรมตามสนองเสียแล้วเดิมคงไม่มีใครคาดเดาออกหรอกว่าจะแพ้ให้กับเลียมควันดำผุดขึ้นมาปกคลุมโกอักผู้เป็นเช่นนั้นอะไรวะโกอักพึมพำเสียงที่ได้ยินคือเสียงของคนนำทางโกอักกับผมจะให้โอกาสกับแก ใครวะโกอักตอบกับเสียงปริศนาไปเช่นนั้นควันดำลอยเข้าไปในปากของโกอักผู้กำลังสั่นกลัวเมื่อคนนำทางเผยตัวโกอักก็บีบลำคอที่อึดอัดของตนด้วยมือทั้งสองข้างยามนั้นกล่องแปรธาตุล่วงลงแต่ไม่มีเวลาจะสนใจคนนำทางออกคำสั่งกับโกอักจะใครก็ช่างกะผมจะให้โอกาสแกจัดการเหลี่ยมอยากแพ้ไปทั้งแบบนี้หรอคนนำทางกล่าวเช่นนั้นโกอักสายหน้าคนนำทางยิ้มทำมุมปากเป็นจันเสี้ยวแค่นั้นก็พอคนนำทางกล่าวโกอักที่สูดควันดำเข้าไปพอถูกปลดปล่อยจากความทรมานก็มองดูมือของตัวเองเป็นมือตัวเองที่เห็นจนคุ้นตาแต่คนละสีอะไรเนี่ยพลังมันพวยพุ่งขึ้นมาแถมยังไม่มีอะไรน่ากลัวด้วยไม่กลัวข้าแก่งข้าแก่งโว้ยโกอักตะโกนขึ้นเช่นนั้นไม่รู้สึกผิดแปลกับร่างกายตนที่ผิวหนังย้อมเป็นสีดำอมน้ำเงินทางพละกำลังยังเอ่อล้นจนรู้สึกสดชื่นโกอักหายหวาดกลัวผุดรอยยิ้มน่ารังเกียจคนนำทางเองก็ดูดีอกดีใจตอนนี้ผิวหนังของแกมีความแข็งระดับดาเมนไทไม่มีอะไรต้องกลัวแกในตอนนี้คือตัวตนที่อยู่เหนือมนุษย์เอาไปซะคนนำทางกล่าวเช่นนั้นไอ้หนูจะฆ่าแก อย่างเจ็บปวดเองโกอักกล่าวเช่นนั้นคนนำทางจึงกล่าวต่อว่าคงฝืนเกินไปหน่อยเล่นมากไปหน่อยสินะครับใช้ประตูข้ามสู่ต่างโลกหลายต่อหลายครั้งและยังฝืนตัวคนนำทางจึงดูเหนื่อยล้าเอาล่ะตอนนี้ต่อให้เลียมจะแกร่งขนาดไหนคงฟันโกอักในตอนนี้ไม่เข้าละจงนึกเสียใจซะเถอะที่เหิมเกิมคนนำทางกล่าวเช่นนั้นเมื่อคนนำทางหายตัวไปจากตรงนั้นแสงดวงเล็กๆก็เข้ามาใกล้กล่องแปรธาตุที่ถูกลืมทิ้งไว้แสงดวงที่ว่าเป็นแสงที่เข้าไปอยู่ในอาวิธและเป็นแสงที่คอยจับตาดูคนนำทางแสงกลายร่างเป็นสุนัขขนสีดำกับน้ำตาลวิ่งออกไปที่ทางเดินและมุ่งไปหาเลียมตัดภาพไปยังเลียมพอเดินบนทางเดินก็สัมผัสถึงกลิ่นอายชวนน่าคิดถึงคาใจหันไปมองดูตรงหัวมุมดูท่าจะไม่ใช่คนอ้าวสิ่งที่มองเห็นตรงขอบทัศนวิสัยคือหางสีน้ำตาลหางของสุนัขลูกน้องจึงถามเลียมที่กำลังครุ่นคิดอยู่ว่ามีอะไรหรอครับท่านเลียมเปล่าเมื่อกี้มีหมาหรือเปล่าหมาหรอครับไม่นะครับไม่พบสัญญาณสิ่งมีชีวิตแถมไม่น่ามาอยู่ในที่แบบนี้ด้วยคงไม่น่าสวมชุดต่อสู้พิเศษให้กระทั่งหมาหรอกครับอัศวินตอบกับเลียมไปเช่นนั้นฉันมองผิดไปหรอเลียมคิดคิดเล็กน้อยคิดถึงเหตุผลที่รู้สึกคิดถึงหางใช่แล้วสุนัขที่เคยเลี้ยงไว้เมื่อชาติก่อนแม้ยามใกล้ตายมันจะไม่ได้มารับแต่ถึงกระนั้นมันก็ยังเป็นตัวตนที่ไม่มีสิ่งใดมาทดแทนได้ของฉันทั้งที่เป็นเช่นนั้นพอกับชาติมาเกิดที่ต่างโลกแห่งนี้กลับลืมมันไปเสียสนิทลืมมาตลอดจนถึงตอนนี้เลยสินะเลียมพึมพำช่วยไม่ได้หรอกที่จะไม่มารับเจ้านายแบบนี้แต่ยังดีไม่อยากให้เจ้านั่นมาเห็นภาพของฉันในตอนนี้เลยเพราะมันคือเพื่อนจำนวนน้อยนิดที่ไม่หักหลังฉันพอกำลังซึมทหารก็เข้ามาทักมีอะไรหรอครับเปล่าไม่มีอะไรว่าแต่ไปทางนั้นกันเถอะเลียมตอบกับอัศวินไปเช่นนั้นเมื่อเดินไปทางที่เห็นหางก็ไม่ได้เจอทางเดินที่สะอาดแต่เป็นทางเดินที่มีขยะรกมีข้าวของถูกวางใช้ต่างโกดังเก็บของมีที่ให้ซ่อนตัวเยอะแยะพวกลูกน้องต่างเดินหน้าอย่างระมัดระวังแต่ไม่มีวี่แววคนอยู่เลยไม่มีสุนัขด้วยจึงผิดหวังนิดหน่อยคิดไว้แท้ๆว่าถ้าเจอจะเก็บไปเลี้ยงพอถอนหายใจมองลงไปล่างก็มีบางอย่างตกอยู่บนนั้นอะไรเนี่ยเลียมพึมพำลองหยิบขึ้นมามันคือกล่องทองคำมีขนาดถือได้ด้วยมือข้างเดียวประดับด้วยลวดลายหลายๆแบบรู้สึกเหมือนกำไลนิดหน่อยโอ้เก็บของดีได้แฮะเจ้านี่เป็นของฉันละเลียมพึมพำเช่นนั้นลูกน้องมองเลียมและละอาใจ ที่ท่านเลียมโปรดปรานทองคำคือเรื่องจริงสินะครับทองคำน่ะของดีฉันชอบสุดๆเลยละแล้วมิทธิลกับอดาเมนไทล่ะครับ อ๋อชอบละแต่ชอบทองคำที่สุดเลียมตอบกับอัศวินไปเช่นนั้นไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกเหมือนพวกลูกน้องกำลังเอื่อมละอามิทธิลมันเป็นแค่แร่เงินใช่ไหมล่ะเลียมคิดแถมอดาเมนไทก็มีแต่อิมเมจเป็นวัตถุดิบทำอาวุธถึงจะบอกว่าล้ำค่าแต่วัตถุดิบพวกนั้นต้องเอามาใช้ถึงจะมีความหมายเมื่อจ้องดูกล่องก็เห็นหางสุนัขในทัศนวิสัยอีกครั้งเลียมคิดท่านเลียมอย่าล้ำหน้าสิครับอัศวินกล่าวบอกเลียมไปเช่นนั้นพอทิ้งพวกลูกน้องไล่ตามสุนัขไปก็มาถึงทางตันแต่รู้สึกไม่เป็นธรรมชาติบางอย่างจึงแตะดูว่าแล้วว่าเป็นประตูลับไม่เจอหมาแต่ได้กินสมบัติจากตรงนี้พวกแกตรงนี้มีประตูลับอยู่เลียมกล่าวเช่นนั้นเมื่อให้ลูกน้องพังประตูลับและเข้าไปข้างในตรงนั้นก็มีภูเขากองสมบัติอยู่จริงๆแต่ไม่ใช่สมบัติเงินทองอย่างที่ฉันคิดเป็นพวกวัตถุโบราณชวดหรอเลียมพึมพำลูกน้องตกใจที่ฉันผิดหวังจึงกล่าวว่ามะไม่สิครับถูกรางวัลใหญ่ต่างหากมีแต่ของดูราคาแพงทั้งนั้นเลยนะครับพวกวัตถุโบราณมันชวนจิ้นว่าเป็นแค่ของปลอมเท่านั้นละยังไงซะของที่วางอยู่ตรงนี้ก็เป็นของปลอมใช่ไหมล่ะถ้าไม่ตรวจสอบดูก็ชี้ชัดไม่ได้นะครับคือว่าพวกเราก็ตรวจสอบเองไม่ได้ด้วยครับนั่นสินะงั้นเก็บไปก่อนแล้วกันเฮ้อน่าเบื่อจริงเลียมตอบกับลูกน้องไปเช่นนั้นเมื่อก่อนพวกวัตถุโบราณต่างๆที่ตระกูลบันฟินครอบครองก็มีแต่ของปลอมทั้งนั้นพวกนี้เองก็คงเป็นของปลอมมากกว่าครึ่งเอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อนฉันเลยหาดูว่ามีอะไรบ้างสิ่งที่เจอคือคาตานะหนึ่งเล่มโอ้มีคาตานะด้วยแฮะเลียมพึมพำเช่นนั้นคาตานะที่ดูเก่าเป็นคาตานะเหมือนที่ออกมาในเกมสายแฟนตาซีอย่างดีไซน์ของปอกดาบกับบังดาบชวนให้รู้สึกแบบนั้นค่อนข้างเรียบง่ายไม่ฉูดฉาดแต่พอหยิบขึ้นมาดูคมดาบกับสวยใช้ได้เมื่อมองดูประกายของมันก็รู้สึกอัศจรรย์ใจขึ้นมานึกว่าจะมีแต่ของปลอมแต่น่าดีใจจริงๆที่มีสมบัติใช้งานได้เยี่ยมถูกใจเลยฉันจะใช้อันนี้ละไม่เอามาใช้ดีกว่าหรือเปล่าครับดูแพงนะครับลูกน้องตอบกับเลียมไปเช่นนั้นเอาวัตถุโบราณมาใช้ได้ไงลูกน้องที่กล่าวเช่นนั้นทำฉันตอบกลับไปว่าให้ตายอาวุธหนักต้องเอามาใช้ ถึงจะมีความหมายยิ่งกว่านั้นยังไงซะก็เป็นของที่แย่งมาจากโจรสลัดช่างเหอะเลียมกล่าวเช่นนั้นเอากล่องสีทองเก็บไว้ในกระเป๋าคาดที่อยู่หลังเอวฉันเอาไรเฟิลกับเบสให้ลูกน้องถือและหยิบคาตานะคิดดูดีๆแล้วฉันไม่เห็นต้องสู้อาวุธเลยไม่จำเป็นถือแค่คาตานะก็พอแล้วมั้งเอาละต่อไปก็ ท่านเลียมมีสายฉุกเฉินเข้ามาครับจู่ๆลูกน้องก็ตะโกนขึ้นเช่นนั้นการหาสมบัติของเลียมจึงจบลงตรงนี้ตัดภาพมายังหน่วยรบภาคพื้นดินหน่วยรบภาคพื้นดินพบโกอักแล้วแต่เหล่าทหารที่สวม power suit กลับถูกโกอักตัวดำทุ่มด้วยแขนข้างเดียวเวนเอ้ยทำไมกระสุนถึงกระดอนออกเล่าอาวุธลำแสงก็ไม่ได้ผลถอยเหล่าทหารหยิบบาชูก้าออกมายิงใส่โกอักแต่โกอักเดินออกมาจากระเบิดและควนราวกับไม่มีอะไรใบหน้าของพวกทหารซีดเผือกโกอักบิดคอในตาเปล่งแสงสีแดงวาบอาละวาดในยานคนอื่นกันตามใจชอบอย่าคิดนะเว้ยว่าจะรอดปลอดภัยกลับไปทุกคนโกอักกล่าวเช่นนั้นโกอักมัวเมาในพลังที่ได้รับมากับความรู้สึกที่เหมือนทำได้ทุกอย่างหากเป็นตอนนี้จะต้องรับมือกับอัศวินแบบไหนก็ไม่รู้สึกว่าจะแพ้เลยเมื่อกำมือก็เกิดเสียงที่มนุษย์ไม่น่าจะทำได้ได้ยินเป็นเสียงเหมือนโลหะเสียดสีกันจะทำทุกคนให้เป็นของเล่นของข้าซะโกอักกล่าวเช่นนั้นด้วยพลังที่คนนำทางมอบให้โกอักค่อยๆอัดพวกทหารปลิวกระเด็นต่อหน้าโกอักกระสุนปืนเลเซอร์หรือระเบิดต่างก็ไร้ความหมายทหารแก้สถานการณ์ด้วยการปรับแปลงกฎอากาศภายในทางเดินแต่มันก็ไม่ส่งผลต่อโกอักหมอนี่มันดัดแปลงอะไรกันมาฟะไซบอร์กเหรอพอพวกทหารพยายามห่างจากโกอักก็ถูกวิ่งตามมาต่อยจับได้ก็ทุ่มโกอักใช้พลังดังกล่าวอาละวาดไปทั่วพวกทหารที่ฝึกมาไม่อาจต่อกรได้เลยพาไอ้หนูมาซะข้าผู้นี้จะเป็นคู่มือให้มันเองโกอักตะโกนขึ้นเช่นนั้นทหารคนหนึ่งออกคำสั่งแก่รอบข้างด้วยเสียงอันดังว่าพาท่านเลียมออกไปจากยานซะห้ามพาท่านเลียมมาเจอเจ้านี่เด็ดขาดไปพวกทหารโจมตีต่อไปแม้จะรู้สึกว่าไร้ผลโกอักอาละวาดท่ามกลางพวกเขาเป็นอะไรไปมีดีแค่นี้หรอโกอักกล่าวพอต่อยทหารส่วนศีรษะก็ถูกขยี้ไปทั้งหมวกครอบพอทุ่มลงร่างกายก็บิดไปในทิศทางที่บิดไปไม่ได้ใช้ทหารคนหนึ่งแทนโล่ หยุดการระดมยิงคราวนี้ตาทางนี้เล่นพวกแกบ้างละโกอักกล่าวตอนโยนทหารที่ใช้ต่างโล่ทิ้งและก้าวออกไปหนึ่งก้าวก็เกิดบาดแผลบนร่างกายของโกอักอะไรวะโกอักตะโกนเช่นนั้นเมื่อโกอักมองดูร่างตัวเองก็เกิดบาดแผลขึ้นมามากมายพอกำลังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นก็มีมนุษย์คนหนึ่งกระโดดลงมาจากด้านบนชายคนนั้นลงมายืนค่อยๆยืนขึ้นพลางมองดูรอยบินยับเยินบนคมดาบของเบสแกนี่แข็งเกินไปแล้วนะน้ำเสียงดังกล่าวฟังดูน่าสนุกสนานเหลือหลายสวมหมวกครอบมองไม่เห็นหน้าแต่ก็รู้ว่าเด็กหนุ่มกำลังยิ้มอยู่โกอักยื่นแขนพยายามจับตัวแต่ก็มีบางอย่างล่วงพลอยลงมันคือแขนขวาของตนกุดไปตั้งแต่ข้อศอกเอ๊ะโกอักตกใจชายร่างเล็กที่อยู่ตรงหน้าก็ขว้างเบสทิ้งสิ่งที่ถืออยู่ในมือคือคาตานะที่เหมือนเคยเห็นที่ไหนสักแห่งเป็นคาตานะล้ำค่าสุดๆที่เก็บไว้ในห้องเก็บวัตถุโบราณในบรรดาสมบัติของโกอักแล้วถือเป็นของสำคัญรองมาจากกองแปรธาตุแก แก นั่นมันของข้าโกอักตะโกนเช่นนั้นเด็กหนุ่มยิ้มเหมือนสนุกสนานนี่เหรอขอแล้วกันยิ่งกว่านั้นเหมือนแกจะอาละวาดไว้ซะเละเทะไปหมดเลยนะเลียมกล่าวเช่นนั้นยื่นมือซ้ายไปทางซ้ายผู้ยิ้มเอาดาบพาดไหล่คราวนี้เป็นมือซ้ายที่ขาดโกอักรู้สึกเจ็บและตกใจเป็นอย่างมากโกอักไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นอย่าว่าแต่งั้นเลยเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าซักดาบตั้งแต่เมื่อไหร่กันตอนนี้เขามองคมดาบราวกับประทับใจหยอดแท้คมไม่บินสักนิดถูกใจเลยละเลียมกล่าวเช่นนั้นสูญเสียแขนทั้งสองข้างพอโกอักกำลังสับสนควันสีดำก็พุ่งออกมาจากผิวหน้าตัดและกลายเป็นระยางเนื้อสิ่งที่คล้ายกับแส้งอกออกมาแทนแขนแก แกนะแกโกอักพึมพำโจมตีเด็กหนุ่มเบื้องหน้าโดยไม่รู้ว่าทำไมแต่เด็กหนุ่มกลับเมินโกอักของดีแฮะจากนี้ไปใช้เจ้านี่เป็นหลักดีกว่าไม่สิเสียดายของหรือเปล่านะเลียมคิดเช่นนั้นแส้ที่ตวัดลงมาถูกฟันขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยคราวนี้เป็นขาข้างหนึ่งของโกอักที่ถูกตัดมีควันดำไหลออกมาจากร่างกายของโกอักที่ทรุดเข่าลงอุอาเสียงของโกอักที่เจ็บและทรมานโกอักสั่นเทาไม่หลงเหลือความน่าเกรงขามเช่นเมื่อคู่เลือดสีดำไหลจากผิวหน้าตัดศัตรูรวมกลุ่มกันหมายจะปกป้องอัศวินท่านเลี้ยมเมื่ออัศวินกล่าวเช่นนั้นโกอักที่ได้ยินชื่อนั้นก็เงยหน้าขึ้นวางคิ้วย่นเป็นรอยเงยมองเด็กหนุ่มเบื้องหน้าด้วยรูปร่างราวกับยักษ์แก แกคือเลียมเหรอ โกอักกล่าวถามเช่นนั้นเลียมสนใจแต่คาตานะที่เพิ่งได้มาใหม่ไม่ได้มองมาที่โกอักใช่แล้ว ฉันคือเลียมแล้วหัดเติมท่านด้วยสิฟะไอ้ขยะมูลฝอยว่าแต่ไอ้ดำนี่ใครมนุษย์ดัดแปลงอะไรสักอย่างเหรอเลียมกล่าวถามลูกน้องเช่นนั้นพวกลูกน้องรอบๆแม้จะมีข้อสงสัยอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ก็ตอบกับเลียมไปว่าถึงสีผิวจะไม่ใช่แต่เกรงว่าจะเป็นโกอักครับหมอนี่น่ะหรอเลียมพึมพำคราวนี้แขนซ้ายของโกอักงอกเป็นของที่มีมุมแหลมคมอย่าเมินข้าสิเฟ้ยโกอักตะโกนขึ้นเช่นนั้นแทงแขนข้างซ้ายออกไปหมายจะทะลวงหัวใจของเลียมแต่คราวนี้ตั้งแต่ไหล่ซ้ายลงไปกับถูกตัดกระเด็นเลียมหันสายตามายังโกอักที่กำลังทรุดเข่าเอาคาตานะฟาดไหล่พินิจพิเคราะห์มองดูใบหน้าของโกอักแล้วกล่าวว่าแกคือโกอักเหรอโกอักสั่นเทิมตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เลียมที่อยู่เบื้องหน้าช่างหน้าหวาดผวาจนทนไม่ไหวอะไรฟะอะไรกันเจ้านี่ทำไมมันถึงฟันร่างของข้าได้ทั้งที่กระสุนยังยิงไม่เข้าแปลกชิบหายเรื่องพันนี้มันแปลกเกินไปแล้วโกอักเขากำลังคิดเช่นนั้นโกอักผู้สับสนร้องขอชีวิตกับเลียมอย่ายกโทษให้ด้วยเอ๊ะ ว่าไงนะช่วยข้าทีไม่สิโปรดช่วยข้าด้วยไม่ขัดขืนแล้วถ้าเกิดปล่อยข้าไปจะยกสมบัติมหาศาลให้เพราะงั้นโปรดช่วยข้าเถอะโกอัตตอบกับเลียมไปเช่นนั้นคำพูดเช่นนั้นของโกอัตทำเอาเลียมยิ้มยิ้มแล้วก็ยิ้มแต่ว่า ไม่เอาละแล้วก็จบตอนที่12ของเรื่องข้าคือขุนนางชั่วแห่งอาณาจักรดวงดาวเล่มที่1สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย